อู้กล้วยหวาน <laughs> เปรี้ยวดี โอ้ โอ้ กล้วยเปรี้ยวกล้วยเปรี้ยวกัน
ไม่เปรี้ยวยังไงกล้วยเปรี้ยวกล้วยเปรี้ยว เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวอื้ออื้ออื้อ
ปากแหลมเลย
อื้อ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 
พอแล้วพอแล้ว
ไหนหูวัวอยู่ไหนหูวัวหูวัว หูมอมออยู่ไหนลูก
เดี๋ยวปล่อยมือนะเดี๋ยวปล่อยมือ
ไหนหูไหนหู ตัวนี้ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนั้น
เอาหมดยังมามัม มาแล้ว
เอามามัมแล้วมามัมมามัมมามัม มามัมแล้วลูก
มามัมอ้าปาก หมดยังอ้าปากก่อน อย่าปล่อยไปมันไกลมือ
ไม่ปล่อยเนี่ย
พอแล้ว
ไม่เอาเริ่มส่ายหัวเป็นแล้ว นะ เอายิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน เอายิ้มหวานยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อน ขุนศึกยิ้มหวานก่อนเร็ว วัวแดงลูกเขียววัวแดงเหรอ อย่ายืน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  เอายิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อนจากแล้วยิ้มหวานก่อนจาก ขุนศึกครับ ลูก ดี อะไรเอ้า จมูกมันแหวงนะลูก เอายิ้มหวานยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อนเร็วยิ้มหวานยิ้มหวาน ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน